ายคนนี้ถุยแหวนทองออกมา แล้วแหวนทองคำนับไม่ถ้วนก็ออกมาจากปากของเขา เขาขึ้นไปโรงรับจำนำแล้วเอาแหวนทองนับไม่ถ้วนออกจากกระเป๋า จนเจ้าของร้านนออึ้งเขาระบุน้ำหนักที่แต่ละวง แต่จนของร้านยังอยากเชเคองเห็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ในร้าน จอนแยกมันออก แล้วเอามาประกอบเข้ากันใหม่ และแล้วก็ได้อุปกรณ์รับสัญญาณที่สมบูรณ์ ดูหน้าจอนสิ เจ้าของร้านจากจะฆ่าเบา แต่จอนตะโกนออกไป ก็ทำลายแผนของเจ้าของร้านแล้ว เขาต้องการอุปกรณ์ในมือ ค้นหาพิกัดของตัวเองอย่างต่อเนื่อง มีเงินมากมายออกมาจากตัวเขา คนขับเงินลอยอยู่บนฟ้าก็เบรกทันที แต่จอนยังคงมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ ทันใดนั้นยานอวกาศเอเลี่ยนก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า มันมาเพื่อพาจอนกลับไปที่ดาวเคราะห์บ้านเกิดของเขา เขาหมกมุ่นอยู่กับจินตนาการของเขา ในขณะที่ยานอวกาศกำลังจะพังทลาย เขาก็โดนชกเข้าที่หน้า แรงจนล้มลงถนน เงินในกระเป๋าก็โดนขโมยไป แมรี่ระหว่างทางกลับบ้าน ผ่านมาเห็นจอนกำลังถูกทำร้าย คิดอยู่ครู่หนึ่งแต่ก็มาช่วย เห็นแมรี่ถือปืนในมือ พวกอันธพาลกลัวจึงยกมือยอมแพ้ทันที แต่ทันใดนั้นพายุร้ายก็พัดผ่าน พวกมันก็ใช้โอกาสนี้จัดการแมรี่ ระหว่างการสู้กันแมรี่ทำปืนหล่นโดยไม่ตั้งใจ จอห์นหยิบมันขึ้นมาแล้วยิงขึ้นไปในอากาศทำให้ทั้งแมรี่และพวกอันธพาลตกใจ แมรี่เอาแต่พูดว่าเธอยังมีลูกสาวอยู่ แต่จอห์นวางปืนลงทันที แล้วรีบหยิบเครื่องมือของตัวเองขึ้นมา แมรี่เตือนเขาว่านิ้วหักแล้ว แต่เขากลับหักมันกลับ การกระทำนั้นทำให้แมรี่หน้าซีดด้วยความกลัว จอห์นถามเธอว่าเธอต้องการเงินไหม แต่แมรี่ก็พูดแค่ขอบคุณ จอห์นบ่นพึมพำว่าเวลาไม่พอ อยากขอให้แมรี่พาเขากลับไปด้วย แม้ว่าเธอไม่อยากเกี่ยวข้องอะไรกับเขาอีก แต่ดูท่าทางที่น่าสงสารของเขาสิ สุดท้ายแมรี่ก็ต้องให้จอห์นติดรถมาด้วย ในระหว่างพัก จอห์นเอารหัสที่เขาเขียนให้แมรี่ แมรี่เริ่มสงสัยเกี่ยวกับตัวตนของเขา เขาบอกว่าโทมัส นิวตันส่งเขามาที่นี่ แมรี่ตรวจสอบข้อมูลของคนคนนั้นทันที กลายเป็นว่าคนคนนั้นคือผู้ก่อตั้งบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ และแล้วทั้งสองก็มาถึง แต่ทุกอย่างกลับว่างเปล่า จอห์นมุ่งตรงไปยังทะเลทราย แต่สภาพอากาศเริ่มแย่ลง แมรี่รู้สึกว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดี เลยกลับรถไปรับเขา แต่พายุทอรายตอนนี้มันแรงเกินไป แมรี่ต้องวิ่งเข้าไปในรถ จอห์นเงยหน้าขึ้นมองตรงไปยังดวงตาของพายุ จู่ๆก็มีเสียงในหัวเรียกให้ลืมตา ตอนนี้จอห์นอยู่ในอวกาศ ชายชราลึกลับออกมาแล้วพูดว่า ที่นี่ไม่ใช่ดาวเคราะห์แม่ของจอห์น แต่เขาตั้งเจ้าให้เขาเป็นเจ้าของแผ่นดินโลก หลายปีต่อมาจอห์นได้กลายเป็นเทพเจ้าแห่งวิทยาศาสตร์ จึงตื่นจากความฝัน กลุ่มคนพวกนี้กำลังจัดปาร์ตี้กัน แต่พวกเขาไม่รู้ว่า พวกเขาได้เข้าไปในเขตหวงห้าม และแล้วก็มีคนเดินมาทำลายบรรยากาศ เขตนี้เป็นเขตเกษตรกรรมของตระกูลดัตตัน ได้โปรดรีบออกไปจากที่นี่เถอะ มิฉะนั้นฉันจะรายงานตำรวจว่าพวกคุณบุกรุก แต่หัวหน้ากลุ่มคนพวกนี้ โดยพื้นฐานแล้วไม่ชอบให้มาจ้องหน้า คนสองกลุ่มพุ่งเข้าหากันทันที เพราะคู่ต่อสู้มีมากเกินไป กลุ่มคาวบอยจึงแพ้ ในตอนนี้หลุยผ่านมาที่ฟาร์ม เห็นพี่โดนทำร้าย ก็เหยียบคันเร่งไปข้างหน้าทันที
猛踩油门。
ให้ตายสิแกอยากตายเหรอ พวกเขาเอามีดออกมาเกินไปทางหลุย ชายผู้ไม่กลัวตายชักปืนออกมา แต่ถูกหลุยจัดการได้อย่างง่าย หลุยถามหญิงสาวใครคือพี่ใหญ่ของพวกเธอ เธอที่กำลังหวาดกลัวเลยชี้ไปที่ลุงที่กำลังนอนอยู่บนพื้น หลุยคว้าเสื้อเขาขึ้นมา ฉันจะให้โอกาสแกอีกครั้ง ถ้าแกไม่ไปตอนนี้แกจะอยู่ที่นี่ตลอดไป ฉันจะเลือกพวกแกออก ให้ตายสิ แม้ว่านี่จะคือแก๊งอันธพาล แต่เมื่อเทียบกับหลุยแล้วเทียบไม่ติดเลย หลุยถามถึงหญิงสาวที่บาดเจ็บแค่แผลภายนอกเอว แต่เรื่องมันไม่ง่ายขนาดนั้น ตรงตามที่คาดไว้ ในคืนนั้น แก๊งนั้นกลับมาที่ไร่ ยิ่งกว่านั้นพวกมันเอาน้ำมันมาด้วย แต่ไม่คิดว่าเจ้าของไร่จะมานั่งรออยู่ แอนดี้รู้ดีว่าคนตรงหน้าคือเจ้านายของที่นี่ ก็บอกทันทีว่ามาเพื่อจุดไฟ และถ้าเขามาขวางก็จะฆ่าเขาด้วย ดัตตันจึงอธิบายทำให้ฟัง เขตแดนนี้เป็นของฉัน รั้วนั้นก็เป็นของฉัน ฉันถือว่าที่นี่เป็นบ้านของฉัน ถ้ามีคนต้องการจะเผาบ้านคุณ คุณจะทำอย่างไร ฉันจะฆ่ามัน ถูกต้อง จู่ๆก็มีแสงไฟปรากฏขึ้น หลุยพาพวกคาวบอยมาด้วย ถือปืนทอมสันก้าว่าออกมาจากเงามืด ดัตตันหยิบเครื่องมือทำสวนที่เขาเตรียมไว้ออกมาทันที เช้านี้คนของฉันผ่านมา แล้วปล่อยคุณไป แต่กลับไม่ยอมไป ฉันคงต้องฝังคุณทั้งเป็น หัวหน้าแก๊งเห็นแล้วพูดว่า พวกเขาจะไปทันที มันสายเกินไปที่จะทำแบบนั้นแล้ว พวกคุณจะถูกฝังอยู่ที่นี่ทั้งเป็นหนึ่งหลุมต่อหนึ่งคน ขุดยันเช้า ดัตตันจึงบอกให้หยุด หัวหน้าแก๊งวอนขอไว้ชีวิต บอกว่าต้องดูแลแม่และลูก แต่ดัตตันบอกว่า ลูกไม่ต้องการพ่อแบบคุณ ในขณะที่พวกเขากำลังสิ้นหวัง ดัตตันก็พูดขึ้นว่า นี้เตือนว่านี่คือโอกาสสุดท้ายของคุณ ถ้ามีครั้งต่อไป หลุมพวกนี้ก็จะเป็นหลุมศพของพวกนาย พวกนายไปได้ ฉันจะไม่กลับมาที่นี่อีก หวังว่าพวกคุณจะรักษาคำพูด